เมื่อแล้วมันว่า
สบายดีตอนตี 1 พี่น้องจ้า คืนนี้บ่ได้นอนกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ คืนสุดท้ายแล้ว ที่อีแม่สิได้ไปห่มโลงเย็นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะ สบายดีเด้อ FC ทุกท่าน FC ทุกผู้ทุกคน FC ท่านใดที่ยังบ่เข้าใจก็อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คืองานศพงานตาย ชีวิตเทื่อสุดท้ายของชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าเพิ่งดราม่ากันหลายเนาะพี่น้อง แม่ทั้งคนทำไมเอาแม่ลงไว้ข้างล่าง โอ้ย ไผบ่สิอยากเอาลงมาเนาะ ฮีตคองประเพณีทางเฮาน่ะเป็นแบบนี้พี่น้อง เพิ่นตายวันศีลใหญ่ คือเคลื่อนศพลงแต่ป่าเนาะ ลงป่าพี่น้องเอ้ย บ่ให้เอาไว้อยู่เฮือน ประเพณีทางลาวเฮา อันนี้ก็เลยเคลื่อนศพลงมาแต่เทิงเฮือนมาไว้อยู่ตะล่าง เฮ็ดวาดเฮ็ดกลเอาเนาะพี่น้องเนาะ คืออยากให้แม่ได้อยู่นะ บ่อยากให้แม่ลงไวเนาะพี่น้อง ตายวันศีลดับเนาะพี่น้อง วันพระใหญ่ แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่ดราม่า เฮาอ่านเบิดทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ตอบเนาะ ก็ถามคนนู้นคนนี้บ้าง สิเอาเวลาใดไปถามไปเว้ากัน ไผมาแล้วก็มา บ่อยากมาแล้วก็อย่า ผู้ใดบ่มาแล้วก็อย่าถามหาเนาะพี่น้อง ผู้ใดมาแล้วก็ได้บุญกุศล สาธุยอมือนำเขา บ่ได้ผิดบ่ได้พาลบ่ได้ฮ้ายผู้ใดเนาะพี่น้อง จักหน่อยก็ตายนำกันเบิดซุคน บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอก เฮ้ย เป็นอันนี้ยังสิมาหาเว้าซ้ำเติมกันอยู่ บ่ได้พอด้ามพอดีนะคนนี่ พ่ออีเอื้อยพี่น้อง โอ้ สองโมง 3 โมง แต่หัวแลงน่ะเต็มทึบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปฆ่างัวกับเขามาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปล้มงัวเนาะ หนึ่งตัว เขากำลังแก่เข้ามาใส่รถไถเนาะพี่น้อง ออกไปฆ่าเอาอยู่นาเฮา เพราะว่าต้องทำตามลาวเด้ ถ้าบ่ทำตามก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นขอสามโตเนาะพี่น้องเนาะ น้าใหญ่ กูได้ยินว่าผีหลอก ผีมาแต่ไส
จั่งแม่นไวว่าอันเรื่องนี้
อันหูนั่นเนาะ อันเรื่อง
ผีนี่แม่น แค่วัดอันนี้ฮะ ก็บ่ได้ว่าแม่เฒ่าดอกเนาะ มันก็ผี มันก็มีแต่แม่เฒ่า
โอ้ เห็นว่ากันได้เนาะ
เขาบ่ได้ว่าแม่เฒ่าดอก กูว่าแม่เฒ่า ควบออกมาแตก แตกจากๆออกมาเลย มะนาวนี่ปุ่มอยู่หวานอยู่ในแขน
อีน้อยมึงปุ่มอยู่
แต่นี่ยากแต่เฮาบ่ได้เห็นนะ มันหักตาแตก
ก็ได้ยินบ่เสียงกูควบแตกจากๆออกมานะ
ฉันพาแต่ว่าเธอเกิดแล้วฉันสิได้ยินมันสิ
บ่ฉันฮ้อง
แตก แตกจากๆ มันแตกได้ใด
หูฉันมีอยู่
คล้ายใบตองมันแตก
ใบตองจักบ่
ชวาบ
เออ ขวบขวบออกมาจักบ่
หักเห็นอยู่บ่ล่ะ
มันบ่มีหยังนะคะ เห็นมันแตกขวบขวบออกมาน่ะ
ถ้าสิเป็นแม่ใหญ่แล้วก็สิพาว่าสู้สิไปไส
มันแจ้งอยู่ มันเบิ่งมันมีใบตองอยู่
บ่ บ่ฮู้
โอ้ย มันบ่มี สัมผัสได้ว่าบ่แม่น
แบบเธอรู้จักแบบคนเตะใบตองย่าง
อ๋อ ใบตองใส่สิมี
เออ คล้ายๆแบบว่าแล่นออกมาใส่นะ จวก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 ออกมา
บ่อยากสีกบ่เฮ้ย สิตื่มน้ำบ่เฮ้ย
อ่ะ
พอแล้วเฮ้ย ยังหลายอยู่ สีกโลดยาย
ยังอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ รถไถมา อันนี้คือหม้อนึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สอง สี่ ห้า สี่เนาะพี่น้อง โตนั้น แล้วใส่หม้อต้มใหญ่พี่นาง
คือเอาหม้อต้มใหญ่มาค้าง
คือเอาหม้อต้มน้อยมาค้างซะ
เฮ็ดให้
ล้างไว้แล้วบ่ โอ้
มันบ่เห็น มันบ่เห็นยาย มีหม้อหน่วย มาข้าวใส่
คือเนาะ
เอาไป เอาก้อย
นึ่งข้าวแล้วก็จก
หม้อใหญ่มาข้าวใส่ได้
นี่บ่พี่นาง ก็เทใส่ถุงยาง เทใส่ชามไว้ ชามก็หลาย
ก่อนเดี๋ยววะ
ใส่หม้อใหญ่น่ะ ในไส
นี่ นี่ นี่
เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย กินยาเลียนมื้อสองมื้อสามมื้อ
คักแท้นะมึงนะ
กินเด้
อันนี้คือล้างแล้วก็ซอยใส่ลาบ
น้องเอาไปล้างมายำเนาะ
ยะนี่นะ
ผู้ลูกหลานก็ขอบใจสู่คู่สู่คน ญาติพี่น้องเนาะที่มาในงานพี่น้องเอ้ย ไผมาก็สาธุบุญนำเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่มาแล้วก็บ่ให้ถามหา แล้วก็อย่าให้มีดราม่าหลายพี่น้องเอ้ย เป็นงานเป็นการในนี่ เพราะว่าดราม่าสนั่นเอ้ย ตั้งว่า เรื่องบ่ถามคนนู้นคนนี้ แล้วก็เรื่องที่เฮาอะนะ ทำไมมีเวลาถ่ายคลิปแม่ตายอย่างงี้ เพราะว่า แล้วก็อีหยัง แม่ทั้งคนทำไมเอาลงมาไว้ข้างล่าง เพราะว่า จะแม่นซาดเนาะ เพราะว่า อีหยังเลย อยากให้เฮาไปถามทุกคนอีหลีเหรอ คนมาในงานน่ะ เฮาบ่คุยกับไผก็ได้ จะแม่นเพิ่นเดือดเพิ่นร้อน คือพ่อแม่มันบ่เคยตายนี่ เอานั่น โลดเป็นแนวนี้ เพราะว่ามาซ้ำเติม ก็ให้กำลังใจ คันว่าบ่อยากให้กำลังใจแล้วก็อยู่ซื่อๆ ก่อนเนาะ ขึ้นเลยได้
เอาไปน่ะ น้องเอาไปล้าง
บ่ได้สิ
ไปล้างแล้วมายำ
สิให้ไปนั่งไห้ฮ้องเฮ้ยเฮ้ยบ่ บ่ให้ถ่ายคลิปทำมาหากินน่ะ
ถ่ายกะถ่ายนะ ให้แม่เอื้อยน้องก็มาซอย ก็เฮาก็ไป
เออ เฮาก็ถ่ายคลิปนะ 10 นาทีพี่น้องเอ้ย 10 กว่านาที
10 นาที
แล้วก็ไปแล้วบัดนี้
ไปสิได้ถ่ายเบิดมื้อเบิดคืน
ถ่ายเบิดมื้อแล้ว เอื้อยกูนี่ถ่ายเบิดมื้อ เห็นบอกเขาว่ากู
แม่ตายทำไมเอามีเวลาถ่ายคลิป ทำไมมีกะจิตกะใจถ่ายคลิป เพราะว่า
มันก็แค่ 10 นาที เอามื้อหนึ่งฮอดบ่ชั่วโมง
แล้วเอื้อยน้องหลายก็เอื้อยน้องเฮานั่ง เอื้อยน้องก็สองคน
เออ เออ
ผู้เดียวเลย เออ เฮาเป็นลูกคนเดียว อุ้ย ผู้ช่วย
อยากให้เฮาไปนั่งฮ้องไห้เงยๆ อยู่บ่ <laughs> เฮาไห้มาเหลือเกินเหลือพอแล้วพี่น้องเอ้ย ไห้จนบ่มีน้ำตา
นี่อยู่ไหน
เออ
สองผัวเมียเนี่ย
เด้ อีน้องเอาไปไว้
ไม่เห็นมาช่วยงานบ้านแม่สายแดกเลย ที่บ้านตัวเองมีงาน เจ้สายแดกไปช่วยดี ไอ้ที่กูมากันสี่ห้าคนเนี่ย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ
แค่นั้นแหละยังว่า อีหยังว่ามักดราม่าเลยเนาะ สมแต่บัก
คนเฮานะมันมาบ่ได้ มันก็บอกว่ามาบ่ได้พี่น้อง
สมแต่บักบอยด่าพี่น้องเอ้ย เฮายังว่าบ่ได้ด่า เฮาแค่เว้าซื่อ
ๆ มันก็บ่คุ้มนี่ นี่
แม่น
จัดงานยามมั่งสิบ่เลยไปเบิ่งน้องบ่อะ
แม่น มันอยู่จังซั่นน่ะดีแล้ว
เออ บ่ต้อง
มันเป็นหยังมาซุมเฮาก็เดือดร้อนท้องเก่า แม่น
มันอยู่ซั่นยาย
เพราะว่ามันเป็นคนพยาธิ
ส่งเงินมา เอฟซีแน่ หมอบุญมันก็ส่งมา
กินทานก็ฝากมา
ส่งมา คันว่า
แต่ว่า
ตอนป้าบ่ทันเสียก็ว่าป้าอยากกินเทากับ
โอ้ย แม่นพี่น้อง สองเทื่อสามเทื่อ
สองเทื่อสามเทื่อ คันโตบ่ได้มาก็ได้
เฮาละว่ามีงานแนวนี้ คิดว่าสิบ่มีดราม่าเนาะ เพราะว่า
ขนาดบ่าวร่อนอยู่ภู
แม่น แถมมาเพิ่นสิมาบวชนำอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ตอนป้าโซ่นะเฮ้ย อยู่สวรรค์ก็ไปจอบ อยู่ปากซองก็ไปจอบ อยู่
แต่ว่าคลิปนี้บ่ได้ตอบโต้เด้อพี่น้องเด้อ กราบขออภัยหลายๆ แต่ว่าเฮาก็เว้าแต่งแต่คอมเมนต์ที่ได้บ่ดีกับเฮาหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ขอแหน่จักบาทเนาะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้น่ะ คือจิตใจมันบั่นทอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อ เอฟซีทุกท่านที่เข้าใจ
ก็บ่จะเว้าให้อยู่อันนี้โลด เที่ยวจนหนทางเป็นหอก ฝนตก ขี้ตมก็เปียกเปื้อนเข้ามานอนนำ
เออ
อ้าว อีหลี
แม่น แม่นเอ้ย กำลังมาพี่น้อง งัวเนาะ ไปจักคนเนาะ ครัวงัวนะ ฮะ หลายบ่
หลายเติบ
เขามาแล้วนี่
ซอยกันคนละไม้ละมือ มาแล้ว
ฮอดซะแล้ว
กำลังเดินทาง
โอ้
เขาชำแหละเป็นชิ้นๆ ส่วนมาเลย
ผู้ใดที่มาซอยงานซอยการกับบุญกุศลของเขาเนาะ สาธุ บ่ได้ผิดได้พาน บ่ได้ฮ้ายได้เคียดกันดอกพี่น้อง ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละ แม่น บ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าจักคนพี่น้องเอ้ย ตายกันเบิด คลิปนี้ก็ขอเว้าขอจ่มจักบาทเนาะพี่น้อง คันบ่เว้าบ่จ่มแฮ่งเซยอยู่แฮ่งเต็ก
โอ้ย
อยากให้ อันนี้คือเว้าอยากให้เข้าใจเด้อพี่น้อง บ่ได้ด่าแล้วก็บ่ได้อิหยังเนาะ
ผัวเมียนี่ไม่เคยไปช่วยงานเจ๊สายแดกเลย
เออ
เอาไปทางส่งแม่มิน มันคือมาส่งเงินบ่าวบอย บ่าวฝั่งลาว มันเก่ง มันเขาด่าไป ไปเครียดเขานะฮะ เออ กินข้าวเฮือนเฮา
เออ
กินข้าวเฮือนเจ้าของ
อันนี้
ให้หมู่ด่า
แม่น อันนี้คือเฉพาะแต่อันดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบางคน แม่น 1 ใน 100 แต่ว่า <coughs> คนไทยน่ะใจดีกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามีแต่ส่วนน้อย
ๆ ก็ได้คือคนไทยเท่านั้นแหละ
โอ้ย ถ้าบ่มีคนไทยน่ะ โอ้ยเอ้ย
หายากแล้วซ้ำ
กูคือคันคอแท้วะ
คนที่เพิ่นซ่อยมาให้เงินซุมเฮาน่ะ เพิ่นบ่เคยว่าหยังดอก คนที่บ่ให้น่ะสิชอบว่าเฮา
แม่น
ยุแยงตะแคงรั่ว อยากให้
อิจฉา เออ ยุแยง อยากให้ซุมเฮาฮ้ายกันซังกัน อยากให้ซุมเฮาน่ะเป็นจุสองจุสามจุ
ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับไทยหรอก ไลฟ์สดขอเงินเลย ไม่ต้องเซ็น
เออ ขอบคุณค่ะ จะขอเลยค่ะ บ่
และเพิ่นให้มาน่ะ บ่ แสดงว่าเพิ่นบ่
อันนี้คือบ่ได้ขอเนาะเฮ้ย เฮาก็บ่ได้บังคับ บ่าวบอยก็บอกอยู่เด้
แสดงว่าเพิ่นบ่เคยได้คือเฮา อิจฉา
คือเพิ่นทานมา อันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเต็มใจทาน
อย่างเพิ่นทานมากับแม่ ให้แม่ยามันก็ซื้อของ เอาบ่อนมาเก็บเนาะ
ตี 2 2 นาที ตอนนี้ ถ้าตื่นตั้งแต่อันเที่ยงคืน เที่ยงอัน ตี 2 นาทีพี่น้อง ตอนนี้ตี 2
ยังดีมื้อใดมื้อใดยังมี
กำลังเข้ามาพี่น้อง งัว เว้าไปหลายๆ กราบขอโทษขออภัยนำหลังอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพิ่นเข้ามาด่ามาว่าก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ เพิ่นเข้ามาให้ยอดวิว เข้ามาด่ามาว่าก็ได้ ผู้บ่าวร่อนก็
มันบ่มีรถจักรมาชิ้นน่ะ ต้องลูกเอามา
เออ
ว่าน้องชายเฮาพู้นล่ะก็มา ถิ่มเฮือนบ่ไหว
เออ
เขาก็มา
มาเป็นครอบครัว เออ กูคือคันคอแท้วะ <coughs> ขอโทษเด้อพี่น้อง คันคอ สงสัยอีแม่ฮ้าย บ่อยากให้เว้า จบ <coughs> โย มีงานจั่งซี้ก็ยังมีดราม่าให้กันเนาะ เจ็บช้ำน้ำใจก็พอแฮงล่ะ สิดราม่าเพื่อหยังล่ะ มีความสุขบ่ เกิน บ่ได้ตอบคอมเมนต์ จนบ่มีเวลาเบิ่งคอมเมนต์ เข้าไปเบิ่งเพราะว่าด่าสนั่นอยู่
นี่เขามาบอกน้องสลาอีก น้องสลาทำไมมาช่วยงาน แจกแขน เอาบักเติ้นแขนคอมาบ่
นั่งมัดธูปอยู่กับเจ๊ดำกับเอื้อยเฮาพี่น้อง กับเจ๊แปรกันแหละ เฮาก็เปิดเบิ่งคอมเมนต์ แล้วเฮาก็กดใจ กดใจ กดใจ บ่ได้ตอบ ว่าเสียงด่าสนั่นพี่น้องเอ้ย มัดธูปเตรียมสิไปเฮ็ดดอกไม้อิหยังเฮ้ย ธูปเทียนจะไปเฮ็ดดอกไม้อิหยังอยู่วัด อยู่ป่าช้านะ เขาเอิ้นนะ
ดอกไม้ ดอกไม้จันทน์บ่
เออ ดอกไม้จันทน์
ดอกไม้จันทน์
แม่นจ้ะพี่น้อง
แต่แท้จริงนะ เจ้าของโลงกับเจ้าของโลงศพมันให้เฮาอยู่แล้ว
เออ แต่ย่านมัน
แต่ว่าอยากเป็นของเฮาเอง ถ้ามันเหลือในนั้นเอาเข้ากองฟืนด้วยเนาะ
ยังใจ ใจเมียเป็นผีหลอกเมียมึง <coughs> ผีหลอกเมียมึง เอา ใส่คือนั่นเหาะทะลุไทยนะ
กำลังมา
ถ้าว่าตั้งใจสิทำบุญนำแม่ ยังให้มีดราม่าเนาะพี่น้อง โอ้ เบื่อเด้ เฮาแฮ่งบ่อยากตอบโต้ แต่ก็อดบ่ได้ มันเหลือเกินเนาะพี่น้อง จักสิเว้าให้เฮาเฮ็ดหยัง
แจกคนละล้านเลยเด้อสู
กำลัง
บ่ได้บอกเขาบ่ได้
หนรถไถเนาะพี่น้อง
เออ
เฮาต้องได้ไปก้มกราบ
มาเด้อ
แม่นพี่น้องเอ้ย มื้อแจกเนาะ แม่น ไปนบมือใส่พี่น้องเอ้ย มื้อแจก
ทำไมมากิน
<coughs> บ่ไหวแล้วเทนเอ้ย กูสิไหวอยู่บ่มื้อนี้นะ บักชินมันลงมา แล้ว แล้วก็สิเมือให้เมียมาใส่บาตรคือบ่
เออ ประมาณ 5 โมงกว่า
เออ เจ๊หน้าดำนี่ตะพองแล้ว ตะพองงานศพงานแจกพี่น้องเอ้ย <coughs> เจ๊หน้าดำสู้ตาย
ตาย สู้ตาย
สวัสดีพี่น้อง ลมแต่เที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้นอนบ่
บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนกันเลยมื้อนี้
เนาะ ที่แต่เที่ยงคืนน่ะยอข้าวพี่น้อง
สองเทื่อยอข้าวพี่น้องเอ้ย
กินอิ่มอยู่
ทั้งกาแฟทั้งโอวัลตินนะ ว่าหั้นกินหยังกระเพาะขึ้นนะเด่น
เต็งว่าอันเต็งว่าทอดหมูได้เลยบ่เบิด
ป้า
ยอ ยอให้กินให้หมด อิ่ม
ท่อนเข้ามาดู ผ้าโตกนี่ครับ กับถ้วยนะ ท่อนเข้ามาลูก นั่นนะ ทางนั้นนะ ท่อนเข้ามาวิดพี่ ท่อนเข้ามาแจตัวนี้ <coughs> กระโตกนะ จับขึ้นซะก่อน <coughs> นั่นกระโตกใหญ่นะ ท่อนขึ้นมาแจเดียวนะ จานถ้วยนะ ท่อนขึ้นไว้แจเดียวนะครับ ให้มันสูงขึ้นหั้นนะ ถ้วยนะ <coughs> เออ นี่ ท่อนยับเข้านี่ เออ ขึ้นไปโลดนะ ท่อนยับเข้า บ่แล้วมันเปื้อนมาได้นี่
สองเตียงเลย เตียงพักกระดูก เตียงซอยนะ
เออ เนี่ยก็ ห่วย บ่มีฮอดแนวใส่ถ้วย อุ้ย สูเอ้ย กูเอาเยียงเด้ กระดูก อย่าผักใหญ่ละเด้อ ย่านคาคอเขาเจ้า
เบิ่งเบิ่ง
หาเอากระโตกมาใส่ซี้น
มันน้อย
<coughs>
นี่ของชุมเจ้านี่บ่จัด
เตียงเฮาเด้อโตนี้
บ่ให้จัดถ้วยนี่
เอามา มา เตียงแล้วบัดนี้ ที่นั่ง
คือบ่ทางยาว คือเฮ็ดอันนี้
เอาล้างก่อน ล้างก่อนได้
ผู้ดึงสายยางผู้มาเลย
บ่เข้ากัน หาไปล้างอยู่พุ้น
เช็ดเอา เอาผ้าเปียกเช็ดเอา
ล้างหรือบ่ล้าง
เอาผ้าเปียกมาเช็ดเอา
บ่ แม่พลอยประกวดเอาก่อน
ไก่ใส่ไก่ก้อนเดียวนี่ โอ้ย
โอ้ย นี่นะ
นี่ นี่นะ นี่ นี่ อยากเป็นเสี่ยวกับลุง โอ้ย
ข้อยว่าล้างเอาดีกว่า ข้อยว่า ตัดมาติ ใส่ใบตองกล้วยนะ
นะกระสอบนี่
ล้างบ่ได้มันเปื้อน
แล้วพูดล้างเอายางมันได้ดำๆ น่ะ ฮะ
ไปลวกก่อนบ่นี่
โอ้ย กล้วยเขาเอง
กล้วยมันจะตัดจะกี่ข้างตัดเลย ของป้าที่ตัดแน่นะ เอาละ
เด้ นี่ในรถไถเอาลงติหำ ยอด
มันเปื้อน มันเปื้อน เด็กน้อยเหยียบ
เด็กน้อยเหยียบแล้ว
เอาโลด โลด
หงายขึ้นติ
เออ หงายขึ้นแล้วไป
นี่เด้ มีดในกะต่านี่เลย มีดหลายอันอยู่ได๋
มีดน่ะไปทางบ่ครบคนเลยเด้อ บ่รักษาอีก
เด้น่ะ ซ้ำต้นหำ
บ่ละเนาะ
โอ้ มันแห้งเลย เออ โอเคค่ะ
ใช่แล้ว บ่มุม หน้าที่เจ้านะ เจ้าเฮ็ดได้ไว้ซะตอนนั้นน่ะ ตอนอยู่เถียงน่ะ
เจ้า มีผักกระโดดกับซอยซี้นเนาะ
ใส่น้ำส่ำใด จะเอาอันนี้ไปปั้นใส่ สิใส่ตัวนี้ก็
หม้อใหญ่นะเขาสิแกงเด้อ
เออ บ่แล้วสิเอาออกมา
เออ เขาสิแกงกระดูก ย่านมันบ่เปื่อย
เบิ่งเด้อ สิไปหาอันนั้นมาให้ก่อน
นี่คือพ่อครัวนะพี่น้อง หลายคนทึบๆ เลย บ่หลายก็ย่านบ่แล้วบ่ทันบ่ท่วงเนาะพี่น้องเนาะ
มีดเบิดแล้วแม่ มีด มีดนะ
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง บ่ไหวแล้ว คือเป็นแนวนี้อาการพี่น้องเอ้ย คอก็เจ็บ ไอก็ไอบาดนี้ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์คำติชม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกผู้ทุกคนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ ขอบใจเอื้อน้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาฮับ ที่เข้ามา <coughs> ซ่อยกันในงานนี้เนาะ